นี่คือคีโตวอสนะครับ กระสุนกับรถถังทำอะไรนักเรียนไม่ได้ <laughs> เอ๊ะ ผมไม่รู้เลยนะ ผมก็ว่าอยู่ทำไมแบบมันวิ่งวิบรับกระสุนกันเต็มๆเลยนะ ทำได้ดีมากค่ะทุกคน เซเดกะจังเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันไม่ได้บาดเจ็บอะไร เออ โอ้ยไม่ไหว ลมแล้ว เซเดกะจัง ฉันพาไปห้องพยาบาลเอง โดยเฉพาะแทงอย่างลุงโฮ <laughs> เอ๊ะ โดนปืนใหญ่แฟกเสียยิงมาขนาดนั้น ยังเดินไหวก็แค่นี้ก็ฝืนมากแล้ว รีบไปพักผ่อนเถอะ ถ้าไม่มีคุณครูอยู่ด้วยแล้วก็ เซเดกะก็คง ใช่ เพราะคุณครูพยายามโจรหาพิกัดของเซเดกะจังได้ พวกเราก็เลยเข้าไปช่วยได้ทันค่ะ คุณครูนี่สุดยอดไปเลยนะคะ โนโรมิมีของหนัก แล้วไม่ไม่วางไว้ก่อนเหรอ หรือจะเป็นพลังธรรมดาของนักสะกดรอยตามกันนะ จริงสิ ทุกคนมาช่วยดูตรงนี้เลยค่ะ ฉันลองตรวจสอบชิ้นส่วนของรถถังที่กระจัดกระจายได้การต่อสู้ดู และมั่นใจว่าเป็นมันเอาเป็นอาวุธรบผิดกฎหมายที่ห้ามใช้ในคิววอทอสค่ะ อันที่จริงอาจจะต้องตรวจสอบรายละเอียดมากกว่านี้ แต่เท่าแต่เท่านี้ก็พอคาดการณ์ได้ว่าแก๊งหมวกกันน็อกเขาพกอาวุธที่มันไม่ควรมีทางหาได้มาของตัวเองนะคะ <laughs> ปืนครับผมมันหนักมากเลยนะเห็นไหมปืนปืนมันใหญ่มากเลยอะ ถ้าเราหาเส้นทางการลำเอียงขึ้นลำเลียงขึ้นชิ้นส่วนอาวุธพวกนี้ได้ เราก็จะสืบหาเบื้องหลังของเจ้าพวกนี้ได้ค่ะ ต้องปรับที่มีอะไรครับ เอ่อ ปรับปรับอะไรอะครับผม คุณเดียไฟปรับอะไรครับผม อายานี้น่ารัก อ๋อ เออ ก็น่ารักอยู่นะ ใช่แล้ว ทำไมกลุ่มความรุนแรงกระจอกกระจอกถึงได้มุ่งมั่นอยากเรื่องความรุนแรงแบบนั้นกันนะ ก็นะ ค่อยๆสืบหาเบาะแสไปแล้วกัน ตรงปากของพี่มีอะไร เออ ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่รู้เรียกว่าอะไรนะ คนนี้อะไรอ่ะ งั้นผมจะทำเสียงเป็นผู้ชายแล้วกันนะ กลุ่มความรุนแรงทำได้แค่นี้เองเหรอ เราถึงสนับสนุนรถถังยุทธศาสตร์ให้ แต่ผลออกมาแบบนี้เหรอ คิดแล้วเชียวว่าพวกนักเรียนก็คงให้พวกนักเรียนเป็นคนจัดการ สงสัยต้องฝากไว้กับผู้เชี่ยวชาญแล้วล่ะ หนวดนะ เอ๊ะ ผมมีหนวดแล้วเหรอ อันนี้คือเกม Blue Archive นะครับผม ก็เป็นเกมที่น่าผมน่าจะเป็นเนื้อเรื่องนะ ตืดตืด แกก สวัสดีค่ะ หน่วยรับจ้าง หกสิบแปด พร้อมคลี่คลายทุกปัญหาให้คุณค่ะ อันนี้ผมโหลดที่ เอ่อ แอล ดี นะครับผม แอล ดี Player นะฮะ ผมว่าผมเล่นในคอมนะ ฉันมีงาน ฉันมีงานให้หน่วยรับจ้างสารพัดทำ แตงโม อ่ะ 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 ปัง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  เออ เออ ตุบ จัดการที่นี่เรียบร้อย ทางนี้ก็เรียบร้อยแล้วบอส เออ พวกแกเป็นใครกันนะ ฮึฮึฮึ กึก น้อยพวกอาบิดอสใช่ไหม กล้าดีไงถึงบุกมาที่นี่ เออ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าที่ที่ที่เหม็นและสกปรกแบบนี้มันเป็นศูนย์กลางแบบนี้แต่ก็เหมาะกับพวกแกดีนะ หน่วยรับหน่วยรับสารพัดหกสิบเก้าแต่ผมไม่แก้เป็นหกสิบแปดเพราะว่าจะได้เป็นคนตลก เอาล่ะฉันจะปลดปล่อยพวกแกเป็นอิสระจากการใช้แรงงานแบบนี้เอง ว่าไงนะ ก็ไล่ออกไงล่ะจากนี้พวกเราจะเป็นคนจัดการพวกแก๊งอาริบิดอสเอง ฮะพูดอะไรของแกล่ะพวกแกเป็นใครถึงได้ เออโดนต่อย โอ้ย ฮะ อะไรอ่ะ โอ้ สั้นกันจังนะแต่ละคนน่ะนะ พวกเราคือหน่วยรับจ้างหกสิบแปด เป็นหน่วยรับจ้างแก้ปัญหา ที่แก้ไขได้ทุกปัญหาขอแค่ได้จ่ายเงินมาโอ้แต่ละคนโอ้ยดูแต่ละคนสิ เท่มากเลย เอาล่ะถึงไหนละ ที่ห้องพยาบาลสินะ เปิดประตูออกมา เออ หืม คุณครูเหรอมามามาทำอะไรอ่ะ ก็มาเยี่ยมนะสิถามบ้าอะไรมามาห้องพยาบาลมาทำอะไรอ่ะ เออเออฉันไม่เป็นไรหรอกนะ จะให้นอนพักอยู่ตรงนี้ตลอดไม่ได้ด้วย ฉันเป็นห่วงอายานิกับรุ่นพี่คนอื่น แต่ว่าแต่ก็ต้องไปทำงานพาร์ทไทม์ด้วย เท่แค่ด้านในผมไม่ spoil ดีกว่า เองอะนอนพักก่อนไหม เพราะงั้นไม่ต้องมาเป็นห่วงหรอก ไม่ฉันไม่ได้เจ็บตรงไหน โล่งออกไปทีนะ โล่งงอกไปทีนะ <laughs> เออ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 คือว่า คือแบบว่า มาคิดดูแล้วฉันยังไม่ได้พูดขอบคุณคุณครูเลย เออขอขอบคุณนะคะ หลายหลายอย่างเลย แต่ว่า อย่าคิดล่ะว่าทำอะไรแค่นี้จะช่วยโรงเรียนของเราได้ อีกอย่างฉันจะตอบแทนบุญคุณครั้งนี้ให้ อะ พี่ใจจะพี่ชายจะไลฟ์วันไหนครับเออก็ไลฟ์วันนี้นะมันก็อะไรนะอะไรน่ะยิ้มหวานนี้ทำไม เออจริงๆเลย ถ้าถ้างั้นเจอกันพรุ่งนี้นะ ค่ะ ค่ะ คุณค่ะ คุณครู ไลฟ์วันไหนบ้างอะครับ เออ ส่วนใหญ่ถ้าผมไม่ติดบอร์ดเกมผมก็จะไลฟ์ทุกวันนะ แต่ว่าวันเสาร์วันเสาร์แน่นอนว่าผมติดบอร์ดเกมนะ แล้วก็วันอื่นผมจะประกาศทาง Discord นะว่าผมจะเล่นบอร์ดเกมวันไหนนะ ค่ะคุณครู ส่วนเรื่องเวลาไลฟ์ผมน่าจะประมาณสักสามทุ่มได้นะ สามทุ่ม สามทุ่มกำลังเหมาะเลย แต่ว่าผมไม่คิดจะไลฟ์ตอนกลางวันหรอกนะ คนในนี้ไปหายไปไหนกันหมดนะ เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาล่ะ หน่วยรับจ้างสารพัดปรากฏตัว หน่วยรับจ้างสารพัดปรากฏตัว เอ๊ะ งั้นเหรอฮะ ก็ขอบคุณมากนะฮะ <laughs> เอาล่ะ ขอเริ่มการประชุมคณะกรรมการแผนงานอบิดอสเลยนะคะ การประชุมครั้งนี้มีคุณครูเข้ามาร่วมด้วย ผมว่าพวกเราจะประชุมกันจริงจังมากขึ้นนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ไอ้คนที่ขอดมันเข้ามาแล้วแบบก็หายไปนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าเราก็พิมพ์แชทกันได้นะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะ ค่ะ แน่นอน อะไรกัน หมายความว่าไงก่อนหน้านี้เราไม่จริงจังกันเหรอ เฮ้ๆ ยังไงก็รบกวนนะคะคุณครู ขอฝากตัวด้วยนะ งั้นกลับเข้าเรื่องเลยนะคะ ประเด็นสำคัญของเราวันนี้ก็คือ การคิดหาวิธีรูปอย่างรูปธรรมว่าเราจะใช้หนี้โรงเรียนของยังไง นักเรียนที่ต้องการเสนอความเห็นยกมือได้เลยค่ะ ฉัน ฉัน คุณคุโรมิเซเรกะ ชั้นปีที่หนึ่ง เชิญพูดค่ะ เออ ไม่ต้องเรียกกันเต็มยศไม่ได้เหรอ ยังไงก็ไม่ชินเลย แต่ที่นี่เป็นการประชุมทั้งทีนะเซเรกะจัง ไม่เป็นไรเลย เปลี่ยนบรรยากาศดีออก เราแทบไม่ได้ชุมนุมกับครูเลยนะ ไม่ใช่แทบไม่ได้ เรียกว่าไม่เคยเลยดีกว่า <laughs> ใช่ค่ะ ฉันชอบแบบนี้นะคะ เหมือนเราเป็นคณะกรรมการจริงเลย ก็ได้ ถ้ารุ่นพี่ทุกคนจะคิดแบบนี้ อ่า ขอบคุณคุณโอเกสาฟอโร่นะครับผม เอาล่ะ ฉันจะพูดในฐานะผู้รับผิดชอบบัญชีของคณะกรรมการแผนงาน ตอนนี้โรงเรียนของเรากำลังใกล้จะล้มละลายแล้วค่ะ หากเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ คงได้ล้มละลายจริงแน่ ทุกคนรู้อยู่ใช่ไหม อ่า สวัสดีครับคุณนกเก สวัสดีครับ รู้สิ <laughs> เดี๋ยวนะกินแล้ว อ่า รู้สิ ลำพังดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายธนาคารทุกเดือนก็เจ็ดล้านแปดแสนแปดหมื่นเข้าไปแล้ว พวกเราต้องออกไปทำงานเพื่อหาเงินมาได้ก็จริง แต่ก็แทบไม่พอจ่ายค่าดอกเบี้ยรายเดือนด้วยซ้ำ โล่งงอกไปทีนะ โล่งงอกไปทีฮะ ก็คือโล่งงอกแต่ละคนแบบว่าโล่งงอกเลยนะ เพราะว่าแต่ละคนมันวิ่งแล้วกระสุนกันแบบเต็มตัวเลยนะ โอเค ถึงไหนละ ตอนนี้เราทำได้แค่จับกุมผู้ต้องหาตามประกาศจับ เคลียร์ปัญหาของชาวเมือง แล้วก็งานจิตอาสานอกพื้นที่ ทำแค่นี้ไม่พอแน่ เราต้องทำอะไรยิ่งใหญ่กว่านี้ แบบทำงานเดียวใช้นี่ได้เลย อะไรที่ยิ่งใหญ่งั้นเหรอ ไหนดูสิปึ๊บ สิ่งนี้ไง นี่คือใบปลิวที่ฉันได้มาจากในเมือง นี่ นี่มัน ไหน ขอดูหน่อยสิ คุณก็เป็นเศรษฐีได้ ด้วยเครือข่ายธุรกิจเครือข่ายจะกำไลหินเมเนียม เจอร์มิเนียม อ๋อ ใช่ เราเราจะหาเงินได้ก่อเป็นจากธุรกิจนี้ แอบไปโรงเรียนเนียนๆฮะ จริงเหรอ เออ คราวก่อนฉันเข้าไปในเมืองแล้วบังเอิญถูกลากเข้าไปร่วมประชุมธุรกิจนี้ พวกเขาขายกำไลเจอร์เมเนียมนำโชคอยู่ละ เออ พวกเขาบอกว่า พวกเขาบอกว่าเพียงแค่ใส่กำไลนี้ โชคก็จะวิ่งเข้าหา ทำอะไรก็รุ่งไปหมด ถ้าไปขายให้คนสักสามคนแล้วก็ เอ๊ะ อย่าอย่าอย่าอะไร ทำไมทุกคนทำหน้าแบบนี้ล่ะ ปัดตกไปเลยละกัน อะไรนะ ทำไมล่ะ ทำไมถึงไม่เห็นด้วยล่ะ เซกระกะจัง น้ำมันเครือข่ายลูกโซ่นะ หลอกลวงผู้บริโภค ว่า ว่าไงนะ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจอร์เมเนียมจะเกี่ยวข้องกับโชคลาภยังไง เราจะเชื่อถือโมเดลธุรกิจจากการประชุมที่น่าสงสัยแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ เชื่อ เชื่อไม่ได้เหรอ ฉันซื้อกำไลมาตั้งสองอันเลยนะ เซริกะจังถูกหลอกแล้วล่ะค่ะ ดูทำหน้าเข้าสิ น่ารักจังเลย <laughs> เซริกะจังของเราไร้เดียงสาจะจริง ถ้ายังมั่วไปเชื่ออะไรง่ายๆแบบนี้แล้วก็ ต่อไปก็คงโดนผู้ใหญ่นิสัยไม่ดีหลอกเข้าจนหัวไม่ขึ้น ฉ-ฉ-ฉ- ฉันคิดว่าจะโชคดีจริงๆซะอีก อุตส่าห์อดข้าวกลางวันเพื่อเอาเงินไปซื้อมาเลยนะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะเซริกะจัง ไปกินข้าวกลางวันด้วยกันนะ ฉันจะเลี้ยงเอง อ่ะขอบคุณสำหรับคุณเอิร์ธหนึ่งแปดเก้าสองแล้วครับสำหรับนะครับผม <laughs> เออรุ่นพี่โนมโนมนี้ อืม งั้นความเห็นของเซริกะจังก็สรุปไว้แค่เท่านี้ ที่คนอื่นจะเสนออะไรไหมคะ ฉัน ฉันมี เอ่อ ได้ค่ะ หัวหน้าทาคานาชิโฮชิโนะ ชั้นปีที่สาม ทำไมรู้สึกกังวลจังเลยนะ อืม <coughs> ปัญหาใหญ่สุดของโรงเรียนที่เราคือ <laughs> เดี๋ยวนะ ปัญหาใหญ่สุดของโรงเรียนเราก็คือการที่มีนักเรียนอยู่เราเท่านั้น จำนวนนักเรียนคือพลังของโรงเรียน โรงเรียนที่มีเด็กเป็นหมื่นอย่างทรินิตี้และเกเฮน่าน่ะ แค่เก็บค่าสำหรับนักเรียนหนึ่งเดือนก็ได้เงินเยอะแล้ว จะจริงเหรอคะ จริงนะสิ ดังนั้นเราต้องเพิ่มจำนวนนักเรียนของที่นี่ มาเริ่มจากตรงนี้กันดีกว่านะ จะไปสมัครนักเรียนเพิ่มเหรอ ถ้าทำแบบนั้นได้ เราจะมีสิทธิ์มีเสียงในการองค์การนักเรียนด้วย นี่เป็นข้อเสนอที่ดีเลย แต่เราจะทำแบบนั้นได้ไงล่ะ ง่ายมาก ก็แค่ขโมยรถโรงเรียนของโรงอื่นมา ขา เราต้องปล้นรับส่งนักเรียนในตอนเช้า และนักเรียนบนรถไม่ประทับตาลงในหนังสือแล้วก็ เดี๋ยวนะ ถ้านักเรียนบนรถไม่ประทับตาลงในหนังสือย้ายโรงเรียน เราก็จะไม่ให้ลงจากรถ เฮ้ๆทำแบบนั้นแล้ว เราจะได้กลายเป็นนักเรียนเพิ่ม น่าสนุกดีนะ เป้าหมายคือเด็กโรงเรียนไหนล่ะ ทรินิตี้ เฮเกเฮน่า หรือจะเป็นมิลเลนเนียม เราอาจจะต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ตามเป้าหมายนะ หืม เอ่อ ไม่รู้สิ เดี๋ยวนะ อ่า ขอบคุณโนบิสเกมมิ่งสำหรับ follow นะครับผม ไม่รู้สิ ทรินิตี้ไหม เออ ไม่ ไม่ดีกว่า เกเฮน่าดีกว่า จะ เดี๋ยวก่อนค่ะ จะให้คนอื่นย้ายโรงเรียนไปที่วิธีนั้นไม่ได้นะสิคะ อีกอย่างคณะกรรมการวินัยโรงเรียนคงไม่ปล่อยไว้แล้วแน่ ผู้ก่อการร้ายเลยเหรอฮะ เอ คงจะเป็นแบบนั้นแหละ นี่ไม่ใช่เวลามาพูดคงจะเป็นแบบนั้นแหละนะคะรุ่นพี่โฮชิโนะ ช่วยจะกลับประชุมหน่อยได้ไหมคะ ฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้น ค่ะ คุณซึนาโอซามิ ซิโรโกะ ชั้นปีที่สอง ไปปล้นธนาคารกัน คะ วิธีนี้ทั้งง่ายและได้ผลแน่ๆ ฉันกำหนดเป้าหมายไว้แล้วด้วย ธนาคารที่หนึ่งอยู่ในใจกลางเมือง ฉันใช้ตำแหน่งตู้เซฟ ตารางกะของยาม มุมกล้องวงจรปิด แล้วก็เส้นทางสำเนียงการลำเลียงเงินสดไว้แล้วหมดแล้ว ที่ตั้งใจดูอะไรตั้งแต่เมื่อกี้เพราะเรื่องนี้เหรอคะ ใช้เวลาเพียงห้านาทีเราก็หาเงินได้ร้อยล้านเยนแล้ว เดี๋ยวนี้สิ ฉันเตรียมหน้ากากไว้แล้วด้วย โอ้ หน้ากากแบบนี้เลยเหรอ เอาเวลาที่ไหนไปเตรียมของมานั่นน่ะนะ โอ้ ชิโรโกะจังเย็บมาเองเลยเหรอ ว้าว ดูนี่สิคะ เหมือนนักมวยปั้มเลยมานะคะ โอ้ เออ ไม่เลวเลยนะ เกิดมาแล้วต้องใช้ชีวิตให้คุ้มหน่อย ใช่ไหมล่ะซิริกะจัง จะไปทำแบบนั้นได้ไงล่ะ ปัดตก ฉันไม่ซื้อวิธีนี้ ใช่ค่ะ เราต้องไม่ก่ออาชญากรรมสิ เอ่อ งั้นเหรอ อืม ถึงจะทำหน้าน่าสงสารแบบนั้น แต่เดี๋ยว ไม่ใช่ ผิดคน ถึงจะทำหน้าสงสารแบบนั้น แต่เราก็ไม่อนุญาตหรอกนะคะรุ่นพี่ชิโรโกะ เออ ถ้าทุกคนไม่เสนอไอเดียที่ทำได้จริงแล้วไม่ผิดกฎหมายแล้วก็ เออ ฉันค่ะ ฉันขอพูดต่อได้ไหม ค่ะ คุณอิซาโยอิโนโนมิ ชั้นปีที่สอง ช่วยตัดเรื่องอาชญากรรมและการหลอกลวงออกไปให้ได้นะคะ ค่ะ ฉันมีวิธีได้ผลที่ไม่ใช้ทั้งอาชญากรรมและเครือข่ายลูกโซ่ค่ะ ไอดอลไงค่ะ สดูไอดอล อะ ไอดอล งั้นเหรอ ใช่ค่ะ ฉันเห็นมาจากแอนิเมชัน วิธีที่ดีที่สุดในการฟื้นฟูโรงเรียนคือการใช้ไอดอลค่ะ พวกเรามาเขียนบิวเป็นไอดอลกัน แล้วก็ปัดตก เอ๋ วิธีแบบนี้ก็ไม่ได้เหรอคะ ทำไมล่ะ ฉันว่าเผลอๆรุ่นพี่โฮชิโนะจะตกแฟนคลับได้เยอะเลยนะ เฮ้ๆ จะมีใครมาชอบรูปร่างแคะเกณฑ์แบบนี้กันล่ะ ไม่มีใครมาชอบหรอก แต่ฉันคิดว่า แต่ฉันคิดท่าโพสไปแล้วให้นะคะ นี่ไง คิดได้วงการสาวน้อยช่วยน้ำ อะไรน่ะ วง วงสาวช่วยว่ายน้ำอะไรอ่ะ เชยชะมัด ฉันอุตส่าห์คิดมาทั้งคืนเลยนะ เออ เราต่างก็เสนออะไรกันมาเยอะแล้ว น่าจะต้องหาวิธีที่ทำได้จริงกันแล้วล่ะค่ะ ให้ครูตัดสินแล้วกัน จากที่เราเสนอกันมา ครูอยากทำอะไรที่สุดเหรอ ฮะ จะเลือกไอเดียที่เราเสนอกันไม่ได้เหรอคะ ไม่ควรหาวิธีที่มันเข้าท่ากว่านี้ได้ไหมนะคะ ไม่เป็นไรหรอกนะ คุณครูต้องมีคำตอบที่ดีให้พวกเราแน่ แต่เดี๋ยวก่อนสิคะ เราทำแบบนั้นไม่ได้สิ คงไม่เลือกไอดอลหรอกใช่ไหม ไอดอล fighting แอบเล เอ่อ วันนี้วันที่สิบสี่ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ่ะ คนธนาคารก็ได้อ่ะ ฮะ เอาจริงเหรอคะ ฮะ แน่ใจว่าทำแบบนั้นนะคะ <laughs> เลือกได้ดีมากเลย งั้นก็ออกไปจากการได้ เย้ ต้องสนุกแน่ๆเลย จะจริงเหรอ ทำแบบนี้ได้จริงเหรอ เฮ้ๆ ก็น่าจะได้นะ ถ้าใจกล้าสักอย่าง ไม่ว่าแผนไหนก็ต้องผ่านฉลุย ใช่ไหมอายาเนะ ได้ ได้ ได้ซะที่ไหนกันล่ะคะ <laughs> โอ้โห พระ ขอบคุณคนญี่ปุ่นสำหรับ follow นะครับผม เอาล่ะ กรุณาให้ผมรู้วิธีการอ่านชื่อด้วยนะครับผม โต๊ะพังหมดแล้ว ออกมาแล้ว อายาเนะร่างสองพังโต๊ะแล้ว เออ อ่า อายาเนะจังโกรธแล้วค่ะ เหตุการณ์ฉุกเฉินค่ะ โอ้ โตเป็นสาวเป็นตัวแล้วสินะ ถึงได้รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะโมโหและใส่สูทแบบนี้ หม่ามี้คนนี้ภูมิใจจังเลยนะลูก มาโมหม่าม่าอะไรกันคะ ได้โปรดเถอะ ช่วยจากการประชุมนี้ด้วยค่ะ เอาแต่ล้อเล่นอะไรกันทุกวัน ในจะปล้นธนาคาร ในธุรกิจลูกโซ่ <laughs> อ่า ผมคนไทยเรียกว่าเจก็ได้ครับ โอเคครับคุณเจ เออ เจ็บ เจ็บจึกเลยฮะ ซิลิกะเจ็บ อืม คนนี้ก็เจ็บ ฟังเท่ชุดใหญ่ ขอฟังเท่เรียบร้อย <laughs> ไปต้นธนาคารกัน ฉันขอโทษแล้วกันอายาเนะจัง หายโกรธเถอะ เดี๋ยวพาไปเลี้ยงราเมง ฉันไม่ได้โกรธค่ะ เอาล่ะ เอาล่ะ เช็ดปากหน่อยนะ แบบนี้แหละ เก่งมากเลยค่ะ อย่าทำเหมือนฉันเป็นเด็กได้ไหมคะ ได้เจอทุกคนมันก็ดีหรอกนะ แต่ว่าทำไมมาที่นี่อีกล่ะ กินชาชูอีกไหมอายามิไออายานิ งำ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 ค่ะ เปิดประตู มาแล้วหน่วยรับจ้างหกสิบแปดใครเอ่ยฮารุกะ เอ่อ คือว่า สวัสดีค่ะ มากี่ท่านคะ เออ หาออร่าเหรอฮะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวผมโพสต์พิธีหาออร่าให้นะครับ สวัสดีค่ะ มากี่ท่านคะ เออ เมนูที่ถูกที่สุดของที่นี่ราคาเท่าไหร่ล่ะคะ เมนูที่ถูกที่สุด ราเมงชิบะเซกิราคาห้าร้อยแปดสิบเยนค่ะ เป็นเมนูพิเศษที่ขึ้นชื่อของร้านเราเลยนะคะ เออ ขอขอบคุณค่ะ ไปละ เอ๊ะ มากันหมดแล้ว ฮิฮิ หาเจอแล้ว เมนูที่ไม่เกินหกร้อยเยน ทุกเรื่องต้องมีทางออกอยู่แล้วเลยเนอะ ฉันคาดการณ์เอาไว้หมดแล้วล่ะ อย่า อย่างนั้นเหรอคะ ท่านประธานนี่รู้ดีไปหมดทุกเรื่องเลยนะคะ เออ มาทั้งหมดสี่ท่านนะคะ ฉันไปนั่ง ฉันจะไปนั่งที่โต๊ะใหญ่นะคะ ไม่เป็นไรหรอก ขอแค่โต๊ะเดียวก็พอแล้ว เราจะสั่งแค่อย่างเดียว อย่า อย่างเดียว แต่ก็ไปนั่งที่โต๊ะ ไปนั่งที่โต๊ะสบายๆก็เถอะค่ะ ตอนนี้นั่งในร้านก็ยัง โต๊ะในร้านก็ยังว่างเยอะเลยนะคะ โอ้ ใจดีจังนะเนี่ย ขอบใจนะ จะไม่ปฏิเสธละกัน อ๋อ ไหนๆก็ใจดีกับพวกเราแล้ว ขอตะเกียบสี่คู่ด้วยล่ะ ฮะ สี่คู่ นี่จะแบ่งราเมงชามเดียวกันสี่กินกันสี่คนเลยเหรอคะ เออ ขอ ขอ ขอโทษนะคะ พวกเราไม่มีเงินน่ะ ขอโทษที่ไม่มีเงินมาจ่ายนะคะ นี่ เอ่อ นี่มันไม่ใช่เรื่องที่มาขอโทษอะไรสักหน่อยนะ ไม่ ไม่ ไม่หรอกค่ะ ถ้าไม่มีพวก ถ้าไม่มีเงินพวกเราก็สมควรตายสิคะ จะอยู่ไปเพื่ออะไรล่ะคะ อยู่ไปก็อายโลกโลกเปล่าๆ ขอโทษที่ทำตัวน่าอายนะคะ เออ น้องหูนะฮารุกะ นี่มารบกวนคนอื่นนะ อะไรกัน แค่ไม่มีเงิน ไม่ได้ผิดอะไรสักหน่อย ยืดอกเขาสิ เอ๊ะ เอ๊ะ ว่าไงนะคะ ไม่มีเงินก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ เลยเป็นนักเรียนอยู่นะ ถึงจะช่วยออกได้คนละนิดคนละหน่อย แล้วมากินราเมงด้วยกันแบบนี้ไง ถึงมีเพื่อนแบบนี้จะสำคัญกว่าเงินอีกนะ รออยู่นี่แหละ เดี๋ยวราเมงมาให้ โอ้ย ปวดคอจังเลยนะ เหมือนเราจะถูกเข้าไปผิดแล้วสินะ อะไรกัน เราไม่ใช่ขอทานสักหน่อย แต่ก็ผิดที่อารุจังนั่นแหละที่ใช้เงินจนหมด ไม่ใช่อารุจัง บอกให้เรียกท่านประธานไงล่ะ นี่มันถูกต้องเลยสิ หัวหน้ามุสกิ อืม เลิกงานแล้วนะ ยังจะเป็นท่านประธานอีกเหรอ ว่าแต่เป็นถึงท่านประธานทำไมถึงเลี้ยงราเมงลูกน้องไม่ได้ล่ะ เออ เพราะเอาเงินไปจ้างแรงงานมาช่วยภารกิจจู่โจมของวันนี้หมดแล้วนะสิ ฮึฮึฮึแต่เราก็ยังเหลือเงินกลับกินราเมงตั้งหนึ่งชามนะ และแค่นี้เนี่ยฉันคาดการณ์ไว้แล้วล่ะ ถ้างั้นทำไมไม่คาดการณ์ให้เหลือเงินได้ซื้อได้สี่ชามล่ะ บอกมาตรงๆเถอะนะอารุจัง ลืมคิดไปใช่ไหม ลืมหักเงินไว้กินข้าวเย็นใช่ไหม <laughs> เออ จริงๆ ยิ่งลดความเสี่ยงก็ได้ก็ยิ่งดี แต่ฉันก็เห็นว่าเป้าหมายในครั้งนี้ก็ไม่ได้จัดการง่ายๆด้วย แต่ถึงอย่างนั้นเถอะนะ พวกอบิดอสนี่ก็เก่งจังเลยนะ จนเราต้องทุ่มเงินหมดหน้าตักจ้างพวกเลี้ยวเล่าล้อมมาเลยเหรอ เรื่องนั้น อารุจังไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม ก็เลยกลัวจ้างคนมาแบบนี้ไงล่ะ ฉันกลัวอะไรที่ไหนกันล่ะ ก็บอกว่าคาดการณ์ไว้หมดแล้วไง ความล้มเหลวจะไม่ถูกยอมรับระดมพลและเสบียงทั้งหมด นี่คติของหน่วยรับจ้างสารพัดหกสิบแปด คติอะไรกัน เพิ่งจะได้ยินครั้งแรกนี่แหละ สงสัยเพิ่งคิดเมื่อกี้ละมั้ง นักฮูน่ะ ถ้าเราภารกิจนี้สำเร็จแล้วได้ค่าจ้างมา เราจะได้กินสุกี้ยากี้กัน เพราะอย่างนั้นตั้งสีทำงานดีเถอะ สุกี้ยากี้ มันคืออะไรเหรอคะ อาหารที่ผู้ใหญ่กินกันน่ะ แพงมากเลยด้วย ว้าว แต่ว่าคนอย่างฉันจะกินของแพงแบบนั้นได้เหรอคะ กินเสร็จแล้วต้องขายเครื่องในเพื่อใช้หนี้หรือเปล่าคะ ฮู้ฮู้ฮู้บริษัทใหญ่โตของเราน่ะต้องกินอะไรแบบนี้สิ จะได้ไม่เสียเกียรติ กระตือรือร้นจังเลยนะอารุจัง ไม่ใช่อารุจัง บอกให้เรียกท่านประธานไง อาหารมาแล้วค่ะ น้ำซุปร้อนระวังด้วยนะคะ โอ้เฮ้ยถ้วยใหญ่มากเลยนะน่ะ เอ๊ะ อะไรเนี่ย ทำไมราเมงถึงได้ชามใหญ่ขนาดนี้ล่ะ นี่มันขนาดสำหรับสิบคนหรือเปล่าเนี่ย เออจะเสิร์ฟผิดหรือเปล่าคะ พวกเราไม่มีเงินจ่ายค่าราเมงชามยักษ์แบบนี้หรอกค่ะ ไม่ผิดหรอก นี่แหละราเมงที่สั่งกันไป ราเมงชิบะเซกิคาราปกติ ใช่ไหมคะหัวหน้า อืม สงสัยเผลอให้เยอะเกินไปหน่อย แต่อย่าใส่ใจเลยนะ ได้ยินแล้วใช่ไหม เจ้าของร้านไม่ได้ว่าอะไรเลย ฉะนั้นกินกันให้อร่อยเลยนะ ว้าว พวกเราโชคดีจังเลย งั้นกินแล้วนะ ฮู้ฮู้ฮู้ นี่เกินความคาดหมายเลยแฮะ ต้องขอบคุณสำหรับการกินอย่างอร่อยแล้วล่ะ กินกันเลย <coughs> สูตร โอ้น่าจะอร่อยนะ อร่อยแล้วสิ อร่อยจังเลย อร่อยดีนี่ มีอาหารอร่อยแบบนี้แบบชาวเมืองด้วยเหรอ ฉันก็ว่าอร่อยมากเลยนะ เฮ้ คนที่นั่งข้างๆ ใช่แล้ว ราเมงร้านนี้อร่อยมากเลยล่ะค่ะ จากบางคนมาจากเขตอื่นเพื่อกินราเมงที่นี่เลยนะ เออ ฉันเห็นด้วย ฉันไปกินของอร่อยมาหลายเขตแล้ว แต่หาราเมงอร่อยแบบนี้ไม่ได้ยากมาก อีฮี พวกเราเป็นลูกค้าประจำที่นี่เลยค่ะ ดีใจจังที่นักเรียนจากโรงเรียนอื่นๆก็มากินด้วยนะ ชุดนักเรียนแบบนี้มันของเกเฮน่าใช่ไหม มาไกลเลยนี่ ฉันเหมือนเคยเห็นฉากอะไรแบบนี้มาก่อนเลยล่ะค่ะ จากเรื่องอะไรนะ รักนี้รสราเมงหรือเปล่านะ เฮ้เฮ้ ไม่ใช่อูด้งหรอกเหรอ อืม เอ๊ขอนึกแป๊บ ใช่จริงด้วย โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อว่าจะได้เจอคนถูกใจที่นี่ ถึงเรื่องนี้จะไม่คาดการณ์ไว้ก่อน แต่เรื่องบังเอิญแบบนี้คงเป็นสีสันของชีวิตดีสินะ คาดคงการ คาดคงคาดการอะไรล่ะ อารุจังเหมือนไม่รู้อะไรก่อนมาเลยนะ จะบอกดีไหมนะ ไม่ต้องหรอก แบบนี้แหละสนุกดี หน้าตาน่าจะสนุกกันดีนะ อืม สงครามเดือดล้างบุญคุณ